จิ้มเป็นตัวหนังสือ ตัวอย่างเวลากลางวัน เขาก็ไม่สนใจอันนี้นักเรียนเขาเรียก7 นาฬิกานะอันนี้เขาเรียก8 นาฬิกานี่เขาเรียก9 นาฬิกานะเขาก็ไม่สนใจอันนี้ให้ คอมตัวต่อตัวนะตัวใครตัวมันนะครับไม่ได้คอมหนึ่งเครื่องมือห้าข้างนะครับตัวใครตัวมันเลยนะครับเวลาผมไม่ทำจะคอมตัวใครตัวมันเลยสังเกตได้คอมหนึ่งเครื่องมือห้าข้างไม่รู้ใครไปกด enter ตรงไหนไม่รู้ใครมันจิ้มมาอะไรก็ไม่รู้เมาส์ก็ตะครุบกันตุบตับอันนี้ไม่ต้องไปสนใจ อันนี้ตัวอย่างคือไม่ต้องสนใจมาดูนี่ดีกว่า ท่านเคยให้นักเรียนนับนักเรียน5 10 15 20 25 30บางทีครูชี้แค่แรก6เลข6มันไป45 50แล้วครูก็โมโหบางทีครูชี้มาถึงเลข5แล้วเด็กมันยังท่องเพิ่งจะได้แค่5 2 5 1 5 5 2 10อยู่เลยไม่ได้เพราะนั้นเรามาให้ทดลองทำมันเองเลย อันนี้เห็นไหมเขาเรียกว่า5นะ เด็กก็จิ้มไปเนี่ยเขาเรียกว่า10 15 20 25 30เด็กก็30โอ้อยู่ตรงเลข6ไว้35อยู่ตรงเลข7ไว้ไม่เชิงงงว่ะเอาใหม่เริ่มต้นใหม่ปุ๊บเอาใหม่เลย5เลข1ไว้10เลข2เนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนเด็กเข้าใจแล้วอ้าวเรามาลองเข้าสู่แบบฝึกหัดกันหน่อยสิ นี่ช่วงเวลากลางวันนะเนี่ย นักเรียนคิดว่า เด็กทำตัวใครตัวมันเลยนะอันนี้กี่นาฬิกา15 นาฬิกานั่งคิดเกือบตายอันนี้กี่นาฬิกาเท่าไหร่วะนั่งคิดไปนะกลางวันไว้ตอนบ่ายว่า13 นาฬิกาต่อไปนี่เท่าไหร่16 นาฬิกาโอ้ยมันเยอะข้อแท้นี่ข้อต่อไปข้อที่4เวลาเท่าไหร่ มั่วดีกว่าปุ๊บมันกลับมาที่ข้อ1มั่วไม่ได้ แต่สมัยก่อนแล้วเวลาในแบบหัดของป.3 แล้วใส่ไปจิ้มไปมั่วจิ้มไปที่เรดิโอก็กลับมาที่ข้อ1เด็กก็จะได้ตลอดทบทวนตลอดไอ้ใครที่ทำไม่ได้ก็น้ำตาเลี่ยน้ำตาลาดเต็มคีย์บอร์ดนะครับ ดูนะครับอันนี้มันเป็นการสอนภาษาอังกฤษแบบง่ายๆหน่อยแต่เพื่อให้มันได้บรรยากาศนี้ผมไม่ได้ทำเองนะครับไปก๊อปมาตอนไปอบรมที่ราชภัฏสวนดุสิตนะครับได้มานะครับเพื่อให้เข้าบรรยากาศหน่อยนึง
เข้ากับบรรยากาศ บรรยากาศรุ่น
บรรยากาศชายทะเล
เด็ก
ไทยเขียน letter
ท่านสนคะเชิญค่ะไปที่นั่งค่ะ
เดียจรเขียนใน
เชิญค่ะนักเรียนชายหาดค่ะ ค่ะเชิญ
จะ หวัดอุดรประเทศไทยแลนด์
ไปนั่งข้างใน ไปนั่งข้างสุดค่ะ
I broken heart you must understand จอนจ๋าจอนดอนล่าขาดแคลน เมีย second hand ของ you ยังพอ you ทิ้งเมียเช่า หิ้วกระเป๋า go home
ร้องเพลงไม่เป็นแต่ว่าสอนได้
ทิ้งรอย
ร้องเพลงไม่เป็น
ลูกโลกจนเชฟไอโซมเพราะ you enjoy
เพลงมาคนที่ร้องเมื่อกี้นี่ สอนเด็กได้
Forget your wife
โต
กลับไปอยู่อิลลินอย
ภาษาอังกฤษ เชียงโซไปยูเห็นหน่อย
I เสียใจจนเป็นไทฟอยด์เอา Tiger Oil มาทากันตาย
น้ำมันกา น้ำมันกาเสีย
โศกเศร้ากว่า sad movie Oh John you make me cry I lonely เสียจนพ้องตาย อยากตาย Why you ทิ้ง
Why you ทิ้ง me
รอยน้ำตาหยด รถบนลายเซ็น หาส่งสีจาหน้าไม่เป็นโทเวนเอ่ยเวนผู้ช่วยเขียนที ฉีกทิ้ง letter หันไปเจอ DDT Goodbye สวัสดี go meet กับ me ที่เมืองดีเอ
ครับก็คือมันออกอย่างน้อยให้เด็กได้อ่านภาษาอังกฤษด้วยอะไรด้วย
โศกเศร้ากว่า
แล้วเดี๋ยวเราก็แปลงเอาแปลงภาษาอังกฤษแทรกไปเรื่อยๆแทรกไปเรื่อยๆ
sad movie Oh John you make me cry.
แล้วอย่างอันนี้นะครับ อันนี้มาจากมันแทบจะเป็นเนื้อหาภาษาอังกฤษอังกฤษที่ฟันป.6 แทบหมดแทบจะทุกคำเลยนะครับ อันนี้เพลงนี้ ให้ดูสักเพลงหนึ่ง
ครูชาวเผยแพร่ไหมคะ
ได้ครับ เอาได้เลย ดูได้เลยครับ
ที่ท่านใดสนใจ
ดูได้เต็มที่
อยากได้ค่ะ
เอาฟังดูนี้นะครับ
อยากได้ทุกอย่างเลย
เด็กก็บอกกินข้าวแช่เย็นทันที
ถ้าจะไม่อยากมีจากห้องนี้เลยค่ะเนี่ย
อันนี้เพลงรุ่นพ่อแล้วหนูร้องได้
เป็นนักเรียน จะอยู่แต่ห้องนี้แหละค่ะ เอามาจาก นี่เลย โหลดเอา
ของยิ่ง ใช้
เอาพอ ทีนี้มาดูภาษาไทยอันนี้วิชัย วิชัยก็ได้อ่านเรื่องวิชัย อ่านเรื่องวิชัย ตื่นสาย ลองอ่านให้คุณครูฟังเป็นภาษาไทย ถ้าคุณครูไม่ ท่านผอ.ไม่พอใจเปิดหน้าอื่นก็ได้ครับเอาลองอ่านเป็นภาษาไทยวัน เห็นนะ
อ่ะ29ลูก
29มันจะมาค่อย29เราเพราะพวกเธอ เอกสารหลายรุ่น เอกสารหลายรุ่นเห็นยังนะวิชัยตื่นนอน เอ๊ะเดี๋ยวยัง หน้า33บ้าง29บ้างอะไรไม่รู้ ผมใช้ถ่ายเอกสารจนพรุนวิชัยตื่นนอนเนี่ย วิชัยตื่นนอนเห็นยังเห็นรถคนยังใครไม่เห็นดูบนจอโปรเจคเตอร์ก็ได้อ่านพร้อมกัน one two three ภาษาอังกฤษภาษาไทย
มองดูที่วิชัย เขากำลังทำอะไรอยู่ มองดูที่นาฬิกาบนผนัง มันเวลาเท่าไหร่
แล้วดังๆ
แม่ของวิชัย ไปที่ห้องนอน หล่อนมองดูที่วิชัย
หยุดเอามาเจาะตรงกลางเลยเจาะตรงนี้ดูตรงที่กูชี้
เฮ้
ภาษาไทย
เร็วๆและไป มัน 8 นาฬิกา
อ่ะ wish you แปลว่าอะไรลูก กับท่านใช่ไหมโอ้ clap your hand for you เก่งมากลูกเก่งมาก